สู่ความสำเร็จในธุรกิจ MLM กับบริษัท PMK กำเนิดสิงห์จำกัด ท่านต้องมีความเชื่ออยู่ 3 ชนิด คือ เชื่อในความถูกต้อง เชื่อในกฎแห่งกรรมไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดแต่ท่านต้องเชื่อในการทำดีได้ดีเชื่อว่าหากท่านประกอบธุรกิจอย่างตรงไปตรงมาไม่เบียดเบียนใครและมีความจริงใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ท่านย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดีมั่นในตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อว่าอนาคตของตัวเองขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองในวันนี้ไม่ขึ้นอยู่ปลายมือไม่ขึ้นอยู่กับดวง เชื่อในผลิตภัณฑ์และบริษัทความมั่นใจในตัวสินค้ามาจากความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้รับเกี่ยวกับสินค้านั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอเป็นการเตรียมตัวที่จะตอบข้อซักถามของลูกค้าทุกแง่มุม ด้วยความเชื่อมั่นใน3ประการนี้ท่านสามารถทำอะไรได้อย่างมหาศาลเป็นคนที่ท่านต้องการจะเป็นและมีกำลังภายในอันมโหฬารในการดำเนินธุรกิจเชื่อมั่นว่าท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจเครือข่าย ศึกษาแผนการตลาดอย่างละเอียด ผู้แทนจำหน่ายจำนวนมากที่ไม่มีความเข้าใจแผนการตลาดเลยแม้แต่น้อยแต่พยายามดำเนินธุรกิจโดยมุ่งหวังเงินหมื่นเงินแสนผู้แทนจำหน่ายหลายท่านไม่เคยเปิดคู่มือดำเนินธุรกิจแม้แต่หน้าเดียวผู้แทนจำหน่ายหลายๆท่านโยนภาระการแนะนำการตลาดให้กับพนักงานของบริษัทด้วยเหตุผลที่ชัดเจนคือ ตนเองไม่มีความรู้ความเข้าใจแผนการตลาดอย่างเพียงพอ ดังนั้นจึงไม่เป็นเรื่องแปลกที่พบว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ คือผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจและความเชื่อมั่นในตัวบริษัทและผลิตภัณฑ์ขณะเดียวกันเข้าใจและแผนการตลาดอย่างละเอียด ความมุ่งมั่นหนทางสู่ขุมทอง บุคคลส่วนใหญ่เข้ามาในธุรกิจนี้เพียงเพื่อแสวงหาขุมทรัพย์ที่คิดว่าเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาข้ามคืนซึ่งความเป็นจริงแล้วธุรกิจเครือข่ายนั้นต้องอาศัยเวลาในการก่อสร้างเครือข่ายรายได้ของท่านจะเพิ่มมากขึ้นตามระยะเวลาที่ท่านได้ทุ่มเทให้กับธุรกิจนี้ ความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเท่านั้นที่จะให้ผลตอบแทนแก่ท่านอย่างคุ้มค่า ดูแลสนับสนุนสมาชิก ท่านไม่มีทางจะทำเงินได้มากมายในโลกของธุรกิจเครือข่ายหากท่านมีแต่ความเห็นแก่ตัวธุรกิจเครือข่ายตั้งอยู่บนหลักฐานของการแบ่งปันการช่วยเหลือและการดูแลเอาใจใส่หากเงินคือสิ่งที่ท่านต้องการท่านจะต้องลงมือช่วยเหลือผู้อื่นแสวงหาเงินและท่านจะได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกัน สื่อสารอย่างสม่ำเสมอ เมื่อธุรกิจของท่านขยายตัวท่านจะต้องมีระบบการสื่อสารที่จะให้ลูกทีมได้รับข่าวสารอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมีหลายๆวิธีที่ท่านสามารถสื่อสารกับลูกทีมได้อย่างสม่ำเสมอด้วยเหตุผลที่ชัดเจนคือกระตุ้นให้เขามีกำลังใจในการทำงาน ก๊อปปี้ตัวเอง พยายามทำทุกอย่างให้ง่ายๆเข้าไว้ทำในสิ่งที่ผู้อื่นสามารถเลียนแบบได้อย่างง่ายดายมีสิ่งไม่กี่อย่างในการสอนให้ลูกทีมเริ่มต้นก่อสร้างธุรกิจคือการแนะนำแผนการตลาดและการแนะนำผลิตภัณฑ์อย่างมีขั้นตอนและการกระตุ้นให้ลูกทีมมีความกระตือรือร้นในการขยายทีมงาน การนำคนเข้ารับฟังสัมมนา การกระตุ้นให้คนที่ท่านเชิญเข้าสัมมนาเริ่มตั้งแต่การโทรศัพท์ยืนยันการสัมมนา1หรือ2วันก่อนวันสัมมนาอาจหมายถึงการตระเวนรับผู้ถูกเชิญด้วยตนเองและอาจหมายถึงการเลี้ยงอาหารแก่ผู้ถูกเชิญสักมื้อก่อนหรือหลังประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแสดงความมีน้ำใจจากผู้รับเชิญ เป็นตัวของตัวเองธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจในการชักชวนและการจูงใจซึ่งได้ผลดีเมื่อท่านสามารถแสดงความจริงใจ ด้วยแนวทาง MLM บริษัท PMK กำเนิดสิงห์จำกัด